ครับไอ ตู้บลูทูธนะครับตัวตัวตัวนี้จะเป็น ไม้สอง step นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นเดียวเลยนะครับเพราะว่าไอ้บลูทูธ ตัวนี้ มันจะกั้นห้องเบสอิสระนะครับแยกเบสอิสระเลยนะครับ ไม่ได้เบสรวมนะ นะครับ เนี่ยมันจะมีกั้นห้อง กั้นห้องเบสต่างหาก อ้าวฟังได้แล้ว
เหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้
สวัสดีครับ นะ วันนี้นะครับ พัน น้ำพองนะครับ จะพามาชม ลำโพงบลูทูธบลูทูธ
เป็นเบาลูก
นะครับทำเพิ่งเสร็จนะครับ
ชีวิตพอดี
รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
รับอายได้ไหม
แต่เสียงก็ลองฟังดูว่าว่าเสียงใช้ได้ไหมครับ วันนี้พร้อมจะมาบอกสูตรแล้วก็
อยากสิกลับ
ถ้าเกิดท่านไหนอยากทำก็ทำได้เลยนะครับ
คำว่าพอมัน
ตัดไม้กี่
สุมา
แผ่นกี่เซนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับ
นะ
ท่านไหนอยากทำ นะครับ ลงทุนเท่าไหร่บ้างนะครับจะเขียนไว้หมดนะครับ
เบา
ที่ของพัน น้ำพองลงไว้เนี่ย
ชีวิต
ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ
เจ้า
ความดัง
อายได้ไหม
ก็
สิว่า
ถ้าเปิดแรงๆนี่ก็ ชาวบ้านชะเง้อครับชะเง้อหน้าต่างนะครับ
เป็นผู้บ่าวแวงคือหมู่เขาให้เขามาพอมันแข็งคอ
เดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงกันนะครับ
รังเกียจอาย
อันนี้เปิดเบาๆนะครับ
ผู้บ่าวพอแห้ง
นี่นะครับ ก็คือ สูตร สูตรคร่าวๆนะครับ นี่คือมองด้านข้างนะครับ นี่มองด้านข้าง ดอกเบสนะครับดอกเบสสิบนิ้วลำโพงสิบนิ้วนะดอกเบสสิบนิ้ว กลาง หกจุดห้า หรือจะใส่แปดก็ได้นะครับใส่แปดใครมีแปดใส่แปดได้นะครับ ตรงนี้แหลม กั้นห้องนะครับนี่กั้นเป็นชั้น กั้น นะแล้วก็หน้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ด้านหน้าเนี่ยนี่นี่นี่ด้านข้างนะครับนี่ด้านหน้า ช่องนี้ ใส่แอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋วตรงนี้ก็กั้น กั้นห้องลงมากลางแหลมเพราะว่าไอ้ดอกมันใกล้กันนะครับ ดอกแม่เหล็กมันใกล้กันก็เลยกั้นนะครับ ให้มันอิสระนะครับ แอมจิ๋วนะครับใช้ ของ บูชินะครับแอมแอมจิ๋ว วัตต์ก็สองร้อยยี่สิบคูณสอง นะครับกลางแหลมเบสสามร้อยห้าสิบ นะครับวัตต์สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ รุ่น แซด เค เอ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาก็ พันสองถึงพันสามนะครับพันสองถึงพันสามแล้วแต่ร้านนะสั่งใน Lazada นะครับ ดอกเบสสิบนิ้วนะครับ ที่พันน้ำพองใช้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทถึงห้าร้อยบาทเนาะจำไม่ได้ตอนนั้นซื้อมาก็ประมาณนี้แหละราคานะครับ สำหรับดอกกลาง ดอกกลางแม่เหล็ก ร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับ แม่เหล็กร้อยยี่สิบคู่หนึ่งก็ หกร้อยบาทนะครับแล้วก็แหลม คู่หนึ่ง สามร้อยบาทนะครับ switching ยี่สิบสี่โวลต์ นะครับ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมี ผนังบวกกาวที่มาหุ้มตู้นะครับ ก็ประมาณสองร้อยนะครับ ก็มีไม้ สิบห้ามิล หนึ่งแผ่นประมาณหกร้อยบาทถ้าใครมีไม้นะครับ ถ้าใครมีไม้ ก็ตัดตรงนี้ไปนะครับ เอาไม้ สิบห้าเป็นไม้อัดแท้นะครับเอาไม้อัดแท้ดีกว่านะครับถ้าทำเองนะ นะครับ ถ้าไม้ ดี เอฟ มันโดนฝนโดนอะไรมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้พันน้ำพองใช้ไม้อัดแท้แต่ว่าก็เก็บไม้มาจากตู้เก่านะครับใช้ตู้เก่า เอามาก็ตัดไม้ใหม่ไปนะครับลดต้นทุนไปแล้วก็จะมีกาวมี กาวมีตะปูมีสกรูนะประมาณสองร้อย นะครับ ไอ้สำหรับ switching นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย รุ่น แซด เค เอ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะใช้ไฟประมาณ สิบแปด สิบแปดโวลต์ถึงสามสิบหกนะครับ พันน้ำพองก็เลยต้องใช้ switching ยี่สิบสี่โวลต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะไม่ไม่ถึงกับสูง นะครับแต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดเต็มเต็ม เปิดสุดๆเลยก็ก็เบสก็มีตัดอยู่นะถ้าเกิดเปิดสุดเพราะว่ารุ่นนี้มันใช้ไฟ อ่าสามสิบหกโวลต์นะครับ ถ้าจะเพิ่มก็ต้องใช้ step up นะครับเพิ่มไฟนะครับ step up นะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตู้นี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทบวกลบนะ สามพัน สามพัน ถึง สี่พัน นะบวกลบหักไม้ออกถ้าหักไม้ออก ก็เลยประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับ สามพัน ต้นๆนะครับ คุณภาพเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะให้สูตรไปด้วยท่านไหนที่อยากอยากได้ก็ลองดูนะครับ
เป็นเวลาแล้วแก้วตาถึงที่รักที่ผ่านมาไม่มีปัญหาใดๆเลย
นี่นี่คือหน้าตานะครับ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ทำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางอีดา
ไอ้ตัวนี้
มีดีอีดีเด้อมีสมประการน้ำมีกับสิ่งที่พี่ต้องการพอละให้ถูกจอก
อ่า แจ็ค เอาออกมาจากไอ้ แจ็คโฟนนะครับ ต่อออกมาเป็น แอล อาร์ เพื่อที่จะ เสียบ มิก นะครับ มิกคาราโอเกะ หรือว่าเสียบโทรศัพท์มือถือ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดโทรศัพท์มือถือมันมีบลูทูธอยู่แล้วนะครับ มันมีบลูทูธอยู่แล้วตอนนี้กำลังฟังบลูทูธอยู่นะครับ
น้องเปียก
นะลองฟังดูนะครับ เมื่อกี้
กับแม่หา
เปิดหนักๆก็มีคนชะเง้ออยู่เนาะก็เกรงใจเขานะครับ
เอาใจวัยรุ่นกันบ้างครับช่วงนี้
ถ้าเบสหนักๆมันจะตัดนะครับ ไฟไม่พอนะครับ
ดนแล้วเดที่โฮเลิกลา ปฏิทินของฟ้าก็เปลี่ยนไปหลายใบเทียงหน้าห่างกันจนว่าโปร่งจอกไม่หลังคาเงือกปลิวไปตามลม ฤดูการเปลี่ยนแปรผันไปแต่เบิดหัวใจยังยึดติดกับบางคน ครับขึ้นวัน
ประมาณนี้ครับนี่เพิ่งเปิดได้ครึ่งเดียวนะครับเปิดได้ครึ่งเดียว ถ้า ลดเบียดลงไปนี่กลาง กลางนี่ดัง ดังไกลเลยนะครับดังไกลเลยได้อีกเยอะเลยนะครับต้องเพิ่ม step up ไฟขึ้นไปอีกนะครับ ความใหญ่ของตู้ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ จริงๆแล้วของพันน้ำพองเนี่ยกับกับสูตรที่ให้เนี่ยตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึง เพราะว่า ทำแค่ไอ้แม่เหล็กก้อนเดียวแต่ไอ้ที่เขียนสูตรให้เนี่ยสามารถทำใส่แม่เหล็กสองก้อนได้เลยนะครับก็คือชุดเต็มชุดใหญ่ได้เลยนะครับ เอ่อตัวนี้ก็เลย อาจจะสั้นกว่าที่อยู่ในในที่เขียนสูตรให้นะครับ ความยาว ประมาณหกสิบนะครับ ความยาวประมาณหกสิบเซน ความสูงก็สี่สิบหน่อยๆสี่สิบต้นๆนะครับ และกว้างก็ประมาณสี่สิบกว่าเหมือนกันนะครับ ลักษณะนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาต่อคาราโอเกะ ให้ ให้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะเป็นคลิปที่สอง ต่อจากคลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่อยากได้ สูตรก็ เขียน ตามสูตรที่พันน้ำพองเขียนให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเบสก็ดังใช้ได้อยู่เบสดังใช้ได้อยู่เนาะนะครับ โอเคนะครับ ชื่นชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เจ้าไปถึงอาโอ้ว่าท่านสวงต้นยังบ่ทันสาลบสนทนคิดว่า